สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ SportGuide นะฮะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะ มาอัปเดตข่าวคราวความเคลื่อนไหว ของลิเวอร์พูลกันหน่อยก็แล้วกัน แต่ต้องบอกก่อนเลยว่า โอ้โห ข่าวคราวซื้อขายของลิเวอร์พูลในตลาดรอบนี้ต้องบอกว่ามัน มันเงียบเหงาจริงๆครับ คือข่าวที่มีส่วนใหญ่เนี่ย มันจะไปเน้นหนักไปตอนซัมเมอร์ซะมากกว่านะครับ ซึ่งในเดือนมกราคมนี้เนี่ยข่าวคราวมันน้อยมากนะครับ ซึ่งจริงๆผมว่าแฟนลิเวอร์พูลหลายคนน่าจะแบบเหมือนรู้ตัวอยู่แล้วนะว่าตลาดรอบนี้เนี่ยเจอร์เก้นคล็อปไม่น่าจะเสริมแน่ๆครับ แล้วก็ดูเหมือนคล็อปจะมั่นใจกับขุมกำลังของตัวเองที่มันมีอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ ถึงแม้ว่าหลายคนเนี่ยแฟนลิเวอร์พูลหลายคนเนี่ยอาจจะแบบว่าเฮ้ย ตอนเดือนเอ่อมกราเนี่ยเดี๋ยวซาร่าไม่อยู่มาเน่ไม่อยู่ซื้อตัวรุกมาเพิ่มเพื่อทดแทนหน่อยไหมเจอร์เก้นคล็อปก็แสดงให้เห็นไปแล้วครับว่าในเดือนมกราคมที่ไม่มีทั้งซาร่าไม่มีทั้งมาเน่กลายเป็นว่าสถิติในช่วงเดือนนี้เนี่ยถือว่าเอาตัวรอดไปได้นะครับ เพราะว่าเข้ารอบ เอฟ เอ คัพ ชิงคาราบาวคัพแล้วก็ในลีกก็เก็บชัยชนะมาสองนัด ก็ถือว่าไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ครับเจอร์เก้นคล็อปก็ใช้ศักยภาพใช้ขุมกำลังของตัวเองที่มีณปัจจุบันเนี่ยช่วยกันเล่นแล้วก็เข็นจนเก็บผลการแข่งขันที่ดีในเดือนมกราคมที่ต้องบอกว่าโปรแกรมมันสุดโหดผ่านไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นบทพิสูจน์หนึ่งว่าเจอร์เก้นคล็อปเองก็อาจจะตัดสินใจถูกเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเจอร์เก้นคล็อปเคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วครับว่าในเดือนมกราคมถ้าจะซื้อใครมาแทนซาร่ามาเน่เนี่ย มันเป็นการแก้ปัญหาที่ ปลายเหตุแล้วก็อาจจะก่อปัญหาเพิ่มด้วยซ้ำเพราะว่าเมื่อซื้อมาแล้วในตอนที่ซาร่ามาเน่ไม่อยู่แต่พอซาร่ามาเน่กลับมาเนี่ยนักเตะที่ซื้อมาใหม่จะ อาจจะต้องเป็นตัวสำรองอย่างเงี้ยเจอร์เก้นคล็อปก็มองว่ามันก็อาจจะดูทำให้การจัดการหรือว่าการบริหารภายในทีมมันยิ่งมันยิ่งลำบากลำบนมันยิ่งยากเย็นไปกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเจอร์เก้นคล็อปก็เลยเลือกที่จะยังไม่เสริมทีมในตลาดมกราคมนี้ถึงแม้ว่าหลายคนอาจจะลุ้นให้มันมีเซอร์ไพรส์ก็ตามนะครับกับพวกนักเตะที่บางคนเนี่ยมันมีข่าวว่า จบฤดูกาลจะหมดสัญญาเพราะฉะนั้นเนี่ยณตอนนี้ถ้ารีบขายได้ เจอร์เก้นคล็อปก็ควรจะซื้อเหมือนกันเพราะว่าอาจจะซื้อได้ในราคาถูกนะอย่างซากาเรียที่เคยมีข่าวแต่ว่าก็ เอ็กโคเองก็ออกมาปฏิเสธไปแล้วว่าเจอร์เก้นคล็อปไม่เติมแน่ๆซาคาเรียในมกราคมนี้อ่ะอีกคนหนึ่งที่มีแววแล้วมีโอกาสเป็นไปได้ในมุมของผมนะก็คือฟาบิโอคาวาโย นักเตะตัวรุกดาวรุ่ง ของฟูแล่มที่จะหมดสัญญาตอนซัมเมอร์แล้วถ้าขายฟูแล่มอาจจะต้องจำใจขายในราคาย่อมเยาในเดือนมกราคมนี้อันเนี้ยดูแล้วอาจจะเป็นไปได้มากที่สุดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยข่าวคราวลิเวอร์พูลต้องบอกว่ามันน้อยจริงๆนะครับอ่ะมีเมื่อคืนที่ผ่านมามีแวบๆเข้ามาก็คือ big name หน่อยเปาโลดีบาร่าแต่อันเนี้ยผมมองว่าเป็นสถานะข่าวลือไปก่อนนะเพราะว่า ดิบาร่าเองเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่กำลังจะหมดสัญญาในตอนซัมเมอร์แล้วณตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเจรจากันได้เลยเขาเรียกว่าเจรจาได้ โดยไม่ผิดกฎ นะฮะอาจจะตกลงสัญญากันก่อนอะไรก็ว่ากันไปดีบาร่าปัจจุบันก็อายุ ยี่สิบแปด ปีแล้วช่วงหลังเนี่ยก็ดูเหมือนสถานะในทีมของยูเว่เองก็ไม่ได้เป็นตัวหลักแบบถาวรไปซะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเจ้าตัวก็เลยเริ่มมองหาความท้าทายใหม่ๆกับโอกาสใหม่ๆในการที่จะ ย้ายทีม ตามข่าวเนี่ย ตุ๊ตโต้แมกกาสปอร์ตสื่อของทางอิตาเลียนเขาเนี่ยก็มองว่าลิเวอร์พูลเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเหมือนจะให้ความสนใจเปาโลดีบาร่าเหมือนกันเพราะว่าอย่างข่าวที่ผมเคยอัปเดตไปเมื่อวานเนี่ย เอียนดอยเองบอกว่าในซัมเมอร์ลิเวอร์พูลอาจจะดึงนักเตะเกมรุกที่เป็นระดับ senior นั่นก็คือ นักเตะประเภทที่ตรงกับเปาโลดีบาร่าเหมือนกันดีบาร่านี่คือสร้างชื่อสร้างเสียงแสดงเขาเรียกว่าสมรรถนะหรือศักยภาพออกมาแบบ ให้การยอมรับกันทั่วโลกไปแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะตัวรุกที่เป็น senior เหมือนกันข่าวมันก็โยงกันไปโยงกันมาโยงกันไปโยงกันมาแต่ว่าอย่างที่บอกฮะสื่อในอิตาเลียนเองยังมองว่า อินเตอร์มิลานดูจะเป็นตัวเต็งในการที่จะเซ็นสัญญากับเปาโลดีบาร่าแต่สื่อก็มองว่าลิเวอร์พูลเริ่มที่จะหันมาให้ความสนใจในตัวของเปาโลดีบาร่าเหมือนกันนะครับอ่ะถ้าได้ถ้าได้ดีบาร่ามาจริงๆนะสมมุตินะอ่ะผมมองว่าโอเคเลยในบรรดาตัวรุกสามารถเล่นได้ทั้ง สามตัวบนเนี่ยเล่นได้หมดเลยหน้าเป้าก็ได้ริมเส้นซ้ายก็ได้ริมเส้นขวาก็ได้แล้วก็ดูแล้ว น่าจะเหมาะกับระบบของเจอร์เก้นคล็อปอยู่พอสมควรนะ ยิ่งข่าวมันโยงไปกับเมื่อวานอะว่าฟิมิโน มาเน่อาจจะเป็นใครคนใดคนหนึ่งที่อาจจะไม่ได้รับการต่อสัญญาแล้วก็อาจจะถูกปล่อยออกจากทีมไปเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าฟังหูไว้หูไว้ก่อนก็แล้วกันแต่ว่า ได้ยินข่าวนี้แล้วก็กระชุ่มกระชวยเหมือนกันนะในมันในความรู้สึกของแฟนบอลอ่ะการมีข่าวกับนักเตะที่เป็น big name จริงๆเนี่ยแฟนๆลิเวอร์พูลก็คง happy มีความสุขอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ ก็อิ่มเอมกับข่าวลือประมาณนี้ไปก่อนก็แล้วกันนะฮะแล้วก็ค่อยมาลุ้นกันอีกทีว่ามกราคมนี้จะมีเสริมทีมไหมถ้าไม่มีซัมเมอร์จะมี big name ไหมหรือจะเสริมตำแหน่งไหนบ้างก็ไปรอลุ้นกันก็แล้วกันนะครับอ่ะวันนี้อย่างที่บอกฮะข่าวคราวลิเวอร์พูลมันน้อยจริงๆเพราะฉะนั้นก็อัปเดตกันประมาณนี้ก่อนก็แล้วกันแล้วก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆนะสำหรับแฟนๆของ SportGuide นะครับก็จะพยายามหาข่าวสารอะไรมาอัปเดตให้ในช่วงที่ ไม่มีเกมการแข่งขันไม่มีคลิปหลังเกมไม่มีคลิปก่อนเกมก็จะพยายามอัปเดตให้เรื่อยๆเท่าที่จะมีข่าวของลิเวอร์พูลก็แล้วกันนะครับวันนี้ประมาณนี้นะฮะใครดูแล้วชื่นชอบก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานของ SportGuide เขาด้วยนะฮะวันนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ